สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมสำหรับคู่เมื่อวานนี้นะครับไบรตันก็ทำผลงานได้น่าผิดหวังเอามากๆนะครับผมโดนเอเวอร์ตันนะครับทีมโซนท้ายตารางบุกมาอัดถึงถิ่นไปด้วยสกอร์5-1นะครับแต่ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับสำหรับบอลต่อนะครับสำหรับคู่เมื่อวานนี้ แต่ก็ยังดีนะครับขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับที่จัดบอลสูงสกอร์เต็มเวลาสำหรับคู่นี้ไปด้วยนะครับผมสกอร์สูงเต็มเวลากินเต็มนะครับสำหรับคู่เมื่อวานนี้ วันนี้นะครับผมหนุ่ยเซ็นเตอร์แบ็กก็มีแนวทางและบทวิเคราะห์ฟุตบอลนำมาฝากกันเพื่อน ให้ได้ติดตามเรียกเชียร์เรียกชมกันอีกหนึ่งคู่เช่นเคยนะครับผมเราจะไปดูคู่เอกของวันนี้ก็ว่าได้นะครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนะครับคู่ระหว่างทีมราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับจากสเปน เจอกับทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจากเกาะอังกฤษนะครับคู่นี้จะเริ่มแข่งขันกันในเวลาตี 2ตรงของบ้านเรากำแพงจากสื่อต่างประเทศก็เปิดมาให้เสมอในเสมอกันนะครับสำหรับคู่นี้ก็ต้องบอกว่าทั้งสองทีมในลีกของพวกเขาฟอร์มดีกันทั้งคู่นะครับเจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดนะครับผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังสุดที่ผ่านมาก็ต้องถือว่าค่อนข้างจะแผ่วลงไปบ้างนะครับแต่ผลงานในบอลถ้วยนะครับก็ถือว่าพวกเขายังมีมาตรฐานสูงมาอย่างต่อเนื่องนะครับพวกเขาเพิ่งจะคว้าแชมป์ โกปาเดเลสมาเป็นขวัญกำลังใจก่อนหน้านี้นะครับผมในขณะที่ทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผลงานโดยภาพรวมที่ผ่านมาในช่วงหลังสุดของพวกเขาก็ต้องบอกว่ายังคงรักษามาตรฐานที่ดีมาอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะ 20 เกมหลังสุดในลีกหรือว่า จากทุกรายการนะครับที่ลงเล่นไม่แพ้ใครมาเลยเป็นการชนะ 17 เสมอ 3 เกมด้วยกันนะครับและในรอบนี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้จะบุกมาเจอกับทีมแชมป์เก่าอย่างเรอัลมาดริดนะครับที่ศักยภาพและขุมกำลังของตัวผู้เล่นก็ถือว่าไม่ได้รองกันอยู่แล้วนะครับทำให้เชื่อว่าเกมนี้โอกาสทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ จะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับน่าจะเก็บชัยได้นะครับวันนี้เพื่อนๆพี่น้องๆนะครับจัดทีมเยือนอย่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมหนุ่ยเซ็นเตอร์แบ็กก็ต้องขอฝากติดตามผลงานด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในช่องทาง Facebook YouTube และ TikTok นะครับและที่สำคัญนะครับผมจะไลฟ์สดผ่านช่องทาง TikTok ในเวลา 19 นาฬิกาของทุกวันนะครับฝากติดตามผลงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมหนุ่ยเซ็นเตอร์แบ็กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ